คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ BETFLIK เจ็ดแปด กันนะคะ มากับเกม Tree of Fortune ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุยกันก่อนเนาะโอ้โห เมื่อกี้เบ็ดเตลิดไปถึงไหนก็ไม่รู้ เออลดลงมาหน่อย ไปลุยกันดีกว่าทุกคน โอ้โห ดอกแรก ดอกแรกว่าไง เข้า free game ไปหรือเปล่า โอ้โห ยังไม่โดนหรอทุกคน ต้องได้ไอ้รูปมือสีทองนะทุกคน เช็คอะสามตัวนะ ถึงจะได้เข้า free game เนาะ อ๋อ เกมนี้ก็คือเกมต้นไม้แห่งโชคลาภนั่นเองนะจ๊ะ ก็อยู่กันในค่าย พี จี เนาะทุกคน เกมนี้คือไม่ได้มาบ่อยนะจ๊ะ นานๆทีมาเนาะทุกคน คือได้ข่าวว่าใน พี จี มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ ต้นไม้อีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะ แต่เรามาเล่นอันเก่าเนาะทุกคน โอ้โห พูดมาก พูดพร่ำทำเพลงอยู่นั่นแหละ เข้า free game กันมาแล้ว เออ ไป ไปลุ้นกันดีกว่า จะได้เข้าเขย่าต้นไม้ จะได้เข้า จะได้เขย่าต้นไม้ได้อะไรบ้าง ดอกแรกยังไง เดี๋ยวเราต้องเลือกก่อนนะทุกคน อุ้ยมันมีรางวัลเท่าไหร่บ้างวะ เมื่อกี้ลืมดู ขอให้ได้รางวัลใหญ่ อ่ะ ใบแรก เริ่มต้นที่ใบแรก สี่ร้อย เออ พอได้อยู่ ไม่ ไม่ขี้เหร่ ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ โอ้ย ดอกนี้ อ้าว สวย ดอกนี้ก็สวยสิ เฮ้ย เอาใบไหนดี ใบไหนดี อ่ะ ดอกนี้มา เท่าไหร่ โอ้ย รู้เรื่อง รางวัลรวมมา อุ้ย คือหมดไวแท้วะ โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่ ทุกคน โอ้ คือหมุนไม่กี่ทีก็เข้าฟรีอะเนาะ ไป เดี๋ยวเราลุยกันต่อดีกว่า เผื่อจะได้เข้าอีกรอบ เออ ขอมีความหวังสักรอบเนาะ อ่า ยังไง คิดผิดคิดถูกวะเนี่ย มาอีกรอบเนี่ย เออ ความจริงทุกคนหยุดแค่นั้นก็ได้เนาะ เออ ไม่ต้องโลภมากแบบแอด แต่แอดแบบอยากไปต่อ อยากไปต่อ ยังไงดอกนี้ ดอกนี้โดนหรือเปล่า อุ้ยไม่โดนอ่ะ โอ้ยเสียดาย เสียดาย ไม่เป็นไร ได้ทุนมาเยอะอยู่เมื่อกี้ <laughs> ไม่ต้องไปเสียดาย ไปต่อ ไปต่อยังไงดอกนี้ พอได้ทุนมาหมุนต่ออยู่บ้าง โอ้โห ยังไม่โดน ก็ยังไม่โดนอีก ดอกนี้ก็ยังไม่โดน โอ้ยเนาะ ไม่น่ามาต่อเลย ยัง ยัง ยังอีก ยังอีกดอกนี้ อื้อหือ อื้อหือ ให้ลุ้นตลอด ให้ลุ้นตลอด มาสักที มาสักทีเถอะนะ โอ้โห ต้นไม้ทำพิษแล้ว ต้นไม้ทำพิษแล้ว ไป รัว รัวกันดีกว่า ดอกนี้ดิ โดนกระดิ่งทองไปอ่ะ โดนกระดิ่งทองไปอ่ะ เออ รางวัลเมกา ยังสวย พอเดียวดีกว่าทุกคน ไม่ต้องเข้าแล้วฟรีกงฟรีเกมรอบสอง แค่นี้คือสุด ห้าใบเหมือนกระดิ่งทอง เออ พอกันไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ เออ ไม่ต้องเข้าฟรีเกมแล้วเนาะรอบสองเนาะทุกคน ไปเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาเล่นต้นไม้อีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวต้องไปดูก่อนเนาะ ไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้ก็อย่าลืม BetFlix เจ็ดแปด กันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย